โรคเบาหวาน คือโรคที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติ โดยเกิดจากความผิดปกติของการใช้น้ำตาล ทำให้ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ตามปกติ ทำให้มีระดับน้ำตาลสูงขึ้น
หัวข้อที่2อาการของ โรคเบาหวานนะครับ 1เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรง 2ตาแห้ง สายตาพร่ามัว แบบไม่มีสาเหตุ 3ผิวแห้ง มีอาการคันผิวหนัง 4ปัสสาวะบ่อยผิดปกติ 5มีอาการชาที่เท้า รู้สึก เจ็บที่เท้าหรือที่ปลายเท้า 6กินเก่งหิวบ่อย 7เมื่อเกิดเป็นแผลที่เท้า หรือบริเวณอื่นๆ จะหายช้า นะครับ
สาเหตุของ โรคเบาหวาน น้ำหนักเกิน ความอ้วนกรรมพันธุ์ ขาดการเคลื่อนไหว ขาดการออกกำลังกาย อายุเพิ่มมากขึ้นมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานมากขึ้น โรคของตับอ่อน เช่น ตับอ่อนอักเสบ ได้รับการผ่าตัดตับอ่อน ขอบคุณครับ
หัวข้อที่ 4 การตรวจว่าเป็นโรคเบาหวานหรือไม่
โต๊ะโต๊ะ โทรถึกเบอร์อยู่บ่ล่ะ
ทำได้โดยการ วินิจฉัยระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งเป็นวิธีการง่าย
บอกไว้ไหน
และได้ผลดี โดยอาศัยเกณฑ์การวินิจฉัยดังนี้
น้ำกลางสูบอยู่นี่เดียวนี่
ระดับน้ำตาลในเลือดงดอาหาร
นี่สูบอยู่นี่กับหมู่เขานี่
ไอ้สัส
แม่น
แนวทางการรักษาเบาหวาน 1. การควบคุมอาหาร การควบคุมอาหารไม่ได้หมายถึง การ ลดปริมาณอาหาร แต่เป็นการเลือกรับประทานอาหาร ที่เหมาะสมทั้งชนิด และปริมาณของอาหาร 2. รับประทานอาหารที่มีกากใยสูง ควร รับประทานอาหารให้ได้กากใย อาหาร 14 กรัม ต่อ 1,000 กิโลแคลอรี่ 3. ออกกำลังกายช่วยลด ปริมาณน้ำตาลในเลือด